สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โอ้มีหลายท่านบอกผมลิ้นรัวมากเลยตอนเช้า เป็นอย่างนี้จริงๆต้องยอมรับ บางทีอาจจะพูดผิดบ้างนะครับพูดลิ้นรัวบ้างแล้วก็อ่านชื่ออาจจะ ไม่ตรงกับ ภาษาอังกฤษมากนักอะไรอย่างเงี้ยสำเนียงอาจจะไม่ได้ไงก็ ขออภัยจริงๆ นะเพราะว่าพยายามที่จะออก accent อะไรให้เหมือน ฝรั่งแล้วแต่บางทีมันก็อาจจะไม่เหมือนนะครับก็ต้องทนทนฟังหน่อย <laughs> นะ โอ้โหแม้ว่าวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยคืนเนี่ย ตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยไปจนถึงห้าทุ่มครึ่งเนี่ยมีบอลเตะทั้งหมดแปดคู่ของพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ว่าต้องขอบอกเลย ใจจดใจจ่อไปถึงวันพรุ่งนี้แล้วนะครับคู่อื่นนะตอนนี้เข้าที่มองดู โอเคมีความสำคัญนะโดยเฉพาะคู่ดึกวันนี้เซาท์แฮมป์ตันจะเปิดรับประการเยือนของแมนซิตี้คู่แข่งโดยตรง แต่ว่าตอนนี้บอกเลยใจไปถึงพรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้เรามีคิวที่เป็นแมตช์สำคัญ ต้องใช้คำว่าสำคัญมากๆนะครับในวงการทั้ง สื่อต่างประเทศทั้งสื่อไทย ให้ความสำคัญ จับจ้องมองเกมนี้ อย่างไม่กระพริบตาเพราะว่า มันเป็น บทพิสูจน์มันเป็นบททดสอบมันเป็นข้อสอบข้อยากข้อหนึ่งของ Arsenal นะครับ แต่ถึงตอนนี้ต้องบอกเลยบอกว่า ถ้า Arsenal จะเป็นแชมป์ ต้องผ่านแบบนี้ ต้องผ่านแบบนี้ ผ่านไปให้ได้นะครับไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นเมื่อวานนี้การซ้อมล่าสุดนะครับการซ้อมล่าสุดเนี่ย ยกเว้นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียอ่า มูฮัมเหม็ดเอเลนี่เนี่ยไปละหมาดเรียบร้อยไปไปเข้าพิธีรอมฎอนนะครับทางพิธีทางศาสนาของอิสลามเรียบร้อยแล้วแล้วก็พักยาวอ่าตัวทาเครุโทมิสุก็พักยาวปิดเทอมเรียบร้อย ในสนามซ้อมเมื่อวานนี้ ไม่มีอยู่สองคนเท่านั้นคือเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับกับวิลเลียมซาลิบานอกนั้นอยู่ครบ อยู่ครบทุกคนจริงๆนะแล้วก็ จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของพี่มิเกลอาร์เตต้าเมื่อวานนี้เป็นในในนะครับต้องบอกว่าเป็นในในแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะไงจะเป็นการ สับขาหลอกหรือไม่จะเป็นการให้ข่าวจริงหรือโอ้ตอนนี้เดาไม่ถูก คล้ายๆกับแมตช์ของอะไรนะ วันก่อนที่เราแล้วก็ไม่มีภาพของนักเตะสุดท้ายได้ลงอะครับ เมื่อวานพี่มิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ นักข่าวสัมภาษณ์ว่าเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับแล้วก็ ช่วยอัปเดตความคืบหน้าหน่อยของนักเตะหน่อยแล้วว่านักข่าวก็ถามว่าวันนี้ยังไม่เห็นไม่เห็นทั้งเอ็ดดี้เอ็นกิเทียไม่เห็นวิลเลียมซาลิบาอยากทราบอาการบาดเจ็บหน่อยพี่เบกต้าบอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หมายถึงวันนี้ เราจะได้นักเตะ ที่เจ็บ กลับมาลงสนามซ้อมได้หนึ่งคนเขาพูดอย่างนี้นะครับ <laughs> เราจะได้นักเตะ ที่บาดเจ็บลงสนามซ้อมได้ ในวันนี้หนึ่งคน แต่มิเกลต้าไม่ได้บอกว่าเป็นใคร นะนักข่าวถามว่าเป็นใคร มิเกลต้าพูดเลยบอกว่าผมไม่ขอตอบ <laughs> ผมไม่ขอตอบนะครับก็ อาจจะเป็นการคาดเดาว่าไม่น่าจะน่าจะเป็นเอ็ดดี้เอ็นกิเทียหรือ หรือซาลิบ้านะครับแต่วิลเลียมซาลิบ้าถ้าเผื่อแต่ยัง ไม่ได้ลงสนามซ้อมเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยได้ลงแมตช์ใหญ่หรอก แมตช์แมตช์ฟิตแบบที่เป็นแมตช์สำคัญอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องจับตาดูนะ แมตช์วันพรุ่งนี้นะครับหลายๆกูรูเนี่ยได้ให้ทัศนคติได้ไม่ได้ให้ข้อคิดได้ให้ทัศนะได้ให้วิเคราะห์มาว่า Arsenal จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ Arsenal ทีมของเราจะต้องชนะ Liverpool ในวันพรุ่งนี้นะครับหรืออย่างมากอย่างน้อยที่สุด ต้องมีแต้มกลับมา อ่าต้องมีแต้มกลับมา Liverpool นะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่า โอกาสที่จะไปแชมเปี้ยนลีก ค่อนข้างที่จะดูแลห่างไกลอ่าค่อนข้างดูแลห่างไกลอ่าโดยเฉพาะผลงานล่าสุดเนี่ย ออกไปเสมอเชลซีนะครับออกไปเสมอเชลซีแล้วก็แต่ว่าในการเล่นในบ้าน ต้องบอกเลยว่า Liverpool ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ Liverpool แพ้แมตช์เดียวนะครับในบ้าน ชนะเก้าเสมอสามแพ้แมตช์เดียวแล้วแพ้ลูกแพ้ลีดยูไนเต็ด <laughs> แพ้ลีดยูไนเต็ดแบบคาบ้านใน หนึ่งศูนย์ นะครับก็ ถือว่าสถิติในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับในขณะที่ Arsenal เราสถิติสถิตินอกบ้านไม่ขี้เหร่นะครับ สถิตินอกบ้านเนี่ยชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้แค่สองเองชนะสิบเอ็ดเลยนะฮะเสมอหนึ่งแพ้สองที่แพ้สองคือไปแพ้แมนยู สามหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ นะครับนอกนั้นเสมออีกหนึ่งแล้วชนะรวดเลยสิบเอ็ดเกมสิบเอ็ดเกมเพราะนั้น นอกบ้านเราก็เป็นจุดแข็งเหมือนกัน ถามความเห็นผมนะผมบอกนาทีเนี้ยในนาทีเนี้ย Liverpool ได้เปรียบเราอยู่เรื่องเดียว นะครับ Liverpool ได้เปรียบเราอยู่เรื่องเดียวคือได้เล่นในแอนฟิลด์ พูดแบบตรงๆนะ อ่าได้เปรียบเรา เรื่องเดียวคือ ได้บรรยากาศในแอนฟิลด์เท่านั้น ถ้านับ แต่ละแดนตอนนี้บอกเลยเราอ่ะได้สด เราได้พัก Liverpool มีเตะเพิ่งเตะกลางสัปดาห์นะของเราเนี่ยหลังจากเตะจากลีดปั๊บเราได้พักมาเลย หกเจ็ด วัน นักเตะสดแน่นอนครับนักเตะสดแน่นอน อ่า Liverpool อาจจะโชคดีอย่างคือว่าเขาอาจจะได้ตัวเก่งอาจจะได้ตัวเก่งกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเดียโก้โชต้าไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ดิอาร์ตเฟอร์มิโนพวกเนี้ยอ่าเฟอร์มิโนที่แมตช์ที่แล้วก็ยิงเราเราเจอในบ้านเราชนะไป สามสอง นะฮะเราอ่าบุโยชากาบุโยซาก้ายิงสองแล้วก็มาร์ตี้หนึ่งส่วนทาง Liverpool ก็ได้จากนูเยสแล้วก็ได้กับเฟอร์มิโนใช่ไหมอ่า แมตช์เนี้ยทาง Liverpool น่าจะได้โชต้ากลับมาได้หลุยส์ดิอาร์ตนะครับเฟอร์มิโนได้กลับมา แต่ความสดต้องบอกว่าเราอ่ะค่อนข้างที่จะเหนือกว่าแต่อย่าลืมครับเชลซีที่เตะกับเชลซีเมื่อกลางสัปดาห์ Liverpool แทบจะเปลี่ยนยกชุดนะครับฟานไดที่มีข่าวว่ามีอาการไม่สบายมีอาการบาดเจ็บ ได้ข่าวว่าแมตช์นี้จะได้ลงด้วยซ้ำอ่า เจอร์เกนคล็อปอาจจะเก็บตัวนะทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาทั้งแอนดรูโรบินสันทั้งอ่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับได้พักหมดเลยฟันไดอะไรพวกนี้ได้พักหมดเลยนะเพราะนั้นแมตช์ที่จะมาถึงเจอเราพรุ่งนี้คิดว่าจัดเต็มแน่นอน นะแต่ว่าความสดความห้าวความกระหายต้องบอกเลยว่า อยู่ที่เราจริงๆนะครับ แผงหลังของ Liverpool ต้องบอกว่าปีนี้เป็น เป็นฤดูกาลที่ฟอร์มอาจจะหลุดอาจจะแกว่งๆบ้างนะครับผมยังงงผมยังหาสาเหตุไม่เจอผมยัง วิเคราะห์ไม่ออกว่า แมนยูไปแพ้ได้ยังไงถึงเจ็ดลูก กำลังหาสาเหตุวิเคราะห์จริงๆว่า แมนยูไปแพ้ได้ไงที่ Liverpool เจ็ดลูกนะครับมีหลายคนบอกโอ้ยเดี๋ยว Arsenal อาจจะโดนแบบนั้น แต่ผมมานั่งคิดนั่งวิเคราะห์นั่งคิดเองเลยนะ โอ้ยแมนยูมันโดนไปได้ไงว่าเจ็ดลูกเออแล้วเราจะมีสภาพอย่างนั้นไหมผมบอกเราไม่น่าจะมีสภาพแบบนั้นนะครับพรุ่งนี้ Liverpool จะ ไม่มีคลีนชีทแน่นอน <laughs> บอกอย่างนี้ดีกว่าน่าจะเป็นเกมที่แลกกันสนุกนะครับทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันส่วนใหญ่แล้วจะใส่กันแบบสุดๆเลย เราเองต้องไปแบบไม่กลัว ไปแบบห้าวดุดันเลย เราถนัดเล่นเกมบุกก็ต้องบุกไม่ต้องมานั่งเล่นเกมรับเพื่อรอโต้ไม่อะถ้าเราเล่นเราเก่งด้านไหนเราถนัดด้านไหนนะครับ จัดเต็มไปเลยนะ พวกนี้พี่มิเกลอาร์เตต้าอาจจะต้องปวดหัว และพรุ่งนี้จะต้องพวกเราจะต้องมาคาดเดากันว่า ใครจะได้เล่นหน้าเป้า นะเพราะว่าตอนนี้หลับตาดูปั้งเรารู้ออกเลยว่าทีมเรามีใครมั่งผู้รักษาประตูแอรอนเลมเดลแน่นอนแบ็คขวาเบนไวท์นะครับคู่กลางเนี่ยตอนนี้ใส่ไปเลยเป็นร็อบโฮลดิ้งกับ กาเบรียลมากันเยสนะครับทางซ้ายเนี่ยเป็นโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกแน่ๆคู่กลางตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์สุดขีด ต้องใช้คำว่าสมบูรณ์สุดขีดและทำให้ความมั่นใจของตัวผมว่าพรุ่งนี้เรามีแต้มแน่ๆก็คือพี่โทมัสปาเตกรานดิชาก้าและก็ กัปตันโอเดนการ์ดสามตัวนี้อยู่ในช่วงของ peak มากๆ ต้องใช้คำว่า peak มากๆไม่มีอาการบาดเจ็บไม่มีอะไรเลยนะครับทั้งขวาบูโยซาก้าหลังจากที่แมตช์กับลีดได้เป็นตัวสำรองนะแมตช์นี้น่าจะกลับมาได้เป็นตัวจริงแน่ๆฝั่งขวานี่เขายึดแน่นอน ฝั่งซ้ายตอนนี้ไม่มีใครห้าวเกินกาเบรียลมาเตลี่ต้องบอกเลยพรุ่งนี้ ทางขวา ทางขวาเจอเราแน่ <laughs> พรุ่งนี้ทางขวา เทนน่ะเจออเล็กซ์อ่าตัว อ่าเทน เจอกับมาร์ตี้แน่นอนทางแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยตัวแอนดรูโรบินสันจะเจอกับบูโยซาก้าแบบมันแน่นอนนะครับหน้าเป้านี่แหละ หน้าเป้านี่แหละต้องวัดใจ ใครจะได้ลงนะครับ จะเป็นกาเบรียลเจซุสไหมหลังจากที่หายกลับมาแล้วโชว์ฟอร์มได้ดียิงไปสองลูก นะฟอร์มกลับมาแล้วต้องใช้คำว่ากลับมาแล้วหรือจะเป็นเลอันโดทอสซา ซึ่งโคตรถูกชะตากับการเล่นกับทีมใหญ่เลยเคยไปใส่แฮตทริกที่ Liverpool มาแล้วด้วยนะครับ ชอบยิงทีมใหญ่ จะเป็นทอสซาลงก่อนไหมหรือจะเป็นกาเบรียลเจซุสโอ้โห คือตอนนี้ใครก็ได้แต่ถามใจผมนะถามใจผมตอนนี้นะ ถ้าเอาเรื่องของความถูกโฉลกเอาเรื่องของการรู้ไส้รู้พุงของแผงหลัง Liverpool เนี่ย น่าจะเป็นทอสซาลง <laughs> ชอบยิง Liverpool จริงๆนะฤดูกาลนี้ลืออ่าต้นฤดูรู้สึกยิงไปแล้วด้วยไหมเหรอใช่ไหมอ่าน่าจะเป็นเลโดทอสซาถ้าเบื่อตามความเห็นผมนะ เนี่ย ตอนอยู่ไบรตันเขาไปเยือนที่นั่นสามครั้งยิงไปสี่ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ตอนที่อยู่ไบรตันนะครับไปเยือน Liverpool เนี่ยเคยยิงที่นั่นแล้วอ่ะสี่ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เออนะ นักเตะบางคนสังเกตไหมเวลาจะชอบถูกโฉลกกับทีมบางทีมเนาะอ่าเราจะเห็นหลายๆคนแล้วโอ้โหไอ้นี่แม่งโคตรชอบยิงทีมนี้เลยแล้วมันก็จะยิงจริงๆนะจะก็จะยิงจริงเพราะนั้น ถามใจผมนะพรุ่งนี้ ปล่อยทอสซาลงไปบดกันเลย <laughs> แล้วค่อยๆส่งเจซุสลงไปนะครับอ่า ความสด แผงหน้าเราอันตรายยกแผงต้องบอกเลยอย่างนี้การเข้าทำที่หลากหลายนะครับ ระบบทีมเวิร์ก ที่ค่อนข้างลงตัว ผมมั่นใจจริงๆว่าพรุ่งนี้เราไม่แพ้ เผลอๆจะมีชัยชนะติดกลับมาด้วยเอาแบบตรงๆนะไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะด้วยรูปแบบการเล่นแล้วแล้วก็ฟอร์มอย่างนี้แล้วความความกระหายนะครับ Liverpool โอเคได้เล่นในแอนฟิลด์ก็จริงแต่ว่า มัน down หมดน่ะ วันที่เจอกับแมนยูอาจจะเป็นเพราะแมนยู อ่อนเองว่า <laughs> นะแต่เราไม่ใช่แมนยูเราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งทั้งทีมนะครับอ่า จุดเดียวที่จะต้องเดาใจพี่มิเกล อาร์เตต้าคือจะจัดตัวแผงหน้ายังไงเอาใครลงก่อนโอ้เพราะตอนนี้บอกได้เลยว่าสมบูรณ์ทั้งทีม เรายังมีตัวเปลี่ยนเกมทั้งสมิธโลนะครับมีจอร์จินโญ่อยู่ข้างสนามมี ฟาโยวิเอล่าอยู่ข้างสนาม เพราะฉะนั้น แทบจะไม่ห่วงเลยมีลิสเดลสันอยู่ข้างสนามนะ เผลอๆพรุ่งนี้ได้ลุ้นเลยว่าอาจจะเป็นเอ็ดดี้เอนเทียได้กลับมาแล้วหรือเปล่าหรือจะเป็นวิลเลียมซาลิบานะครับแต่ว่าโอ้โห วิลเลียมซาลิบานี่ข่าวค่อนข้างที่จะบิดมิด เงียบสงบ เงียบสงัดจริงๆไม่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอาการของน้องเขาเป็นยังไงนะสำหรับตัววิลเลียมซาลิบานะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ จะมี meeting ด้วยนะครับแล้วก็จะไปดูสดที่ร้านยาวไปพรุ่งนี้เป็น first meeting ของ TeeHuay Channel Arsenal Fan Club นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศนะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆก็รู้สึกตื่นเต้นแหละนะว่าพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันหลายๆท่านบอกว่าโอ้ดีใจที่ได้เจอผมก็ดีใจครับที่เราจะได้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์สดกลับมาได้ไหมเพราะว่า กลัวเรื่องแสงไฟอ่ะมันอาจจะไม่พอแต่ว่าเดี๋ยวได้คุยกับน้องแล้วอาจจะหาทางอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเผื่อ แก้ไขในเรื่องของแสงสว่างอะไรได้เนี่ย น่าจะไลฟ์สดกลับมาให้กับพี่น้องได้ชมกันนะครับส่วนภาพถ่ายอะไรไม่มีปัญหาเพราะว่ามันมีแฟลชมีอะไรอยู่แล้วแต่เรื่องของการไลฟ์สดนี่แหละที่กำลังจะแก้ไขปัญหาอยู่เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ไปดิวที่ร้านไปดูสถานที่อ่ะว่าจะเอามุมไหนจัดยังไงจะจัดมุมยังไงให้ดูเข้าแล้วก็ ให้แบบทุกคนมีความรู้สึกสบายอ่ะนะนั่งเพราะในนั้นเขาจะมีสามจอนะครับนั่งแล้วจะมามองได้หมดทั่วไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะครับก็เดี๋ยวคงจะต้อง พรุ่งนี้หน้างานท่านที่มีชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะติดต่อท่านไปโดยตรงทำการนัดหมายนะจะปัก กำหนดการไปให้เพื่อนๆพี่น้องที่จะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะ มีข่าวของนักเตะเมื่อวานนี้ มี พี่น้องคนหนึ่งนะครับที่บอกว่า อยากจะทราบข่าวของดาวรุ่งของเราคนหนึ่ง ผมถ้าผมอ่านชื่อผิดก็คงขออภัยด้วยนะครับ นักเตะคนนี้เป็นนักเตะ ชาวเดนมาร์ก นะติดทีมชาติเดนมาร์กอายุสิบเก้าปีเขาบอกว่า ถือว่าเป็นเป็นอะไรนะเป็น wonderkid เลยน้องคนหนึ่งใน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 ช่องเราบอกพี่ขอตามข่าวเด็กคนนี้หน่อยโอ้โหผมบอกเลยบอกว่าผมเองไม่ค่อยรู้จักคนนี้เลยนะแต่ว่าเมื่อวานไปตามให้แล้ว เขาชื่อ ไมก้าบิเลถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยมิก้าหรือไมก้าน่ะ M I K A น่ะอ่านมิก้าหรือไมก้านะอาจจะเป็นมิก้ามิก้าบิเลนะครับอายุสิบเก้าปีตอนนี้ ต้องถือว่าเป็น wonderkid จริงๆตอนนี้ถูกยืมตัวไปนะครับเป็น นักเตะที่สูงนะแล้วก็เล่นตำแหน่งศูนย์หน้าด้วยนะเพิ่งไปเห็นจริงๆเมื่อวานนี้เพิ่งได้เห็นภาพได้เห็นในในในคลิปต่างๆนะครับตอนนี้ถูกยืมตัวอยู่ ถูกยืมตัวอยู่ไปอยู่ที่เอเรดิวิเซ่แต่คือไปเล่นในลีกของฮอลแลนด์นะครับเล่นให้กับสโมสร อาร์ เค ซี วอร์วิกนะอ่านชื่อผิดขออภัยเพราะชื่อไม่คุ้นจริงๆนะ เล่นอยู่กับ ฮอลแลนด์อยู่นะครับยืมตัวไปฤดูกาลนี้ลงไปทั้งหมดแล้วเก้านัดยิงไปสองประตูนะดูทรงแล้วเป็นนักเตะที่ ค่อนข้างห้าวๆนิดๆเหมือนกันนะเออ เออ รูปร่างสูงใหญ่นะครับหน้าตาเอาเรื่องอ่ะ <laughs> หน้าตาเอาเรื่องเออเมื่อวานนี้น้องเขาบอกพี่ตามหน่อยก็เลยไปดูมาให้แล้วนะครับต้องขอบคุณอ่า เอฟ ซี เราคุณแอนนะครับคุณแอนส่งข้อมูลมานะทั้งภาพทั้งคลิปทั้งรายละเอียดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งแล้วก็ติดเมื่อก่อนนี้เขาอยู่ฟูแล่มเป็นนักเตะเยาวชนอยู่ฟูแล่มแล้วก็ พอหมดสัญญา หมดสัญญาเนี่ยไม่ยอมต่อสัญญากับเยาวชนของฟูแล่ม มา Arsenal นะครับผมไม่แน่ใจว่า Arsenal ไปดึงตัวมาหรือเด็กอยากจะเข้ามาเองมาเซ็นเป็นสัญญาเป็นนักเตะของ Arsenal นะตอนนี้อายุสิบเก้านะครับไม่แน่ใจน่าจะเป็นเด็กของพี่แจ็ควิลเชียร์แหละนะแล้วก็ตอนนี้ไปโชว์ฟอร์มอยู่ในลีกฮอลแลนด์ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตาจริงๆนะโอ้มาดูอีกทีเฮ้ยเราก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีเพชรเม็ดงามหลบอยู่จริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะว่าที่ส่งข้อมูลมาว่าอยากเจอคนนู้นคนนี้นะครับก็เอามาให้แล้วก็เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันอาทิตย์นี้เขาจะแข่งด้วยส่วนในรายของมาร์ควินยอสนะครับวันก่อนก็คุยกันที่ ถูกนอริชยืมตัวไปเนี่ย ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้พูดเสร็จเนี่ย ผู้จัดการทีมของนอริชซิตี้นะครับเมื่อวานนี้ เดวิดวักเนอร์นะเป็นผู้จัดการทีมนอริชซิตี้เขาพูดถึง มาร์ควินยอสนะครับเขาบอกเลยบอกว่า เชื่อมั่นเลยว่าหลังจากที่จบฤดูกาลกับนอริชเนี่ยแล้วกลับไป Arsenal เนี่ยจะเหมือนกับเป็นการ up level ให้กับตัวของมาร์ควินยอสมาร์ควินยอสนี่ลงประมาณ หกเจ็ด แมตช์นะครับยิงไปหนึ่งประตูนะตอนนี้อายุ ยี่สิบ เขาบอกว่า เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ดูมีความสุขตลอดเวลานะเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็มีรอยยิ้มอยู่เสมอสามารถปรับตัวเข้ากับผู้เล่นได้ดีมากนะ คุณสามารถมองเห็นศักยภาพของนักเตะคนนี้ได้อย่างเห็นชัดเลยนะในการย้ายทีมแบบยืมตัว คุณอาจจะเรียกว่ามันเป็นความกดดันแต่ผมเรียกว่าเขาได้รับโอกาสที่ดีมากกว่านะครับเพิ่งมาจากบราซิลนะเพิ่งมาจากบราซิลมาอยู่แบบ Arsenal ได้เมื่อไหร่แล้วก็ถูกยืมตัวแต่ว่าการปรับตัวทั้งในเรื่องของอ่าระบบการเล่นเรื่องของการปรับตัวการใช้ชีวิตในอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเด็กคนนี้สามารถที่เรียนรู้และปรับตัวได้เร็วนะครับเขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของนอริชเนี่ย จะลุ้นเพย์ออฟเมื่อวานต้องขอบคุณพี่น้องเหมือนกันว่า อันดับที่สาม สี่ ห้า หกอ่ะผมก็นึกว่าจะต้องมาจับฉลากในการที่มาเพย์ออฟอีกทีหนึ่งปรากฏว่าอันดับสามเจอหกเลยใช่ไหมแล้วก็สี่เจอห้าอย่างนั้นเลยแล้วก็ไปเตะรอบรองแล้วเอาคู่ชิงไปชิงกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วถึงจะเป็นทีมที่สามขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนะก็ต้องขอบคุณเพราะตอนนี้นอริชเองเนี่ย ก็กำลังจะ บี้กับแบ็กเบิร์นอยู่ในการที่จะชิงอันดับหกนะตอนนี้ชิงอันดับหกอันดับห้าก็เดี๋ยววันรู้สึกว่าจะไม่กี่วันนี้มั้งวันนี้มั้งหรือว่าไงเนี่ยที่ นอริชเองจะเตะกับตัวแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็เขาบอกเลยบอกว่าเรามีของดีอีกคนหนึ่งที่หลบๆอยู่นะเราอาจจะลืมๆเขานะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะเอามาให้ดูว่าเฮ้ยน้องคนนี้ก็ ยังอยู่นะแล้วก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยทั้งตัวของ บูโรกันที่อยู่มาเซลก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับอ่าโลคองก้านะที่อยู่คริสตัลพาเลซใช่ไหมแล้วก็ตัวของตาวาเลสนะที่อ่าไม่ใช่อ่าโบโลกันอยู่อยู่อยู่ล่องอ่าแล้วก็ตัวของอ่า อะไรนะตาวาเลสที่ไปอยู่มาเซลนะครับอันนั้นก็ยังไม่รู้จะยังไงกลับมายังไม่รู้จะเป็นไงก็จะมี สี่ห้า ตัวนะแล้วก็มีของตัวมิก้าอีกคนนึงเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะพยายามเอาข่าวพวกนี้เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันแล้วกันว่าเออของเราไปอยู่ ที่ไปยืมตัวผลงานเป็นยังไงบ้างก็จะพยายามหามาให้นะจ๊ะก็ประมาณนี้วันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดแปดคู่เนี่ยตั้งแต่หกโมงเย็นเนี่ย โอ้โหมันทุกคู่เลย หกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแมนยูเจอเอเวอร์ตันโอ้ดูสิว่า ลูกทีมของพี่ชอนได จะรับมือกับแมนยูยังไงนะครับแมนยูแมตช์ล่าสุดก็ <laughs> นะอย่างที่บอกก็เพิ่งแพ้มาแต่ว่าก็ฟื้นฟื้นคืนฟอร์มด้วยการชนะเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็คู่สามทุ่มเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าแต่ละคู่เนี่ยมันมันมีความหมายหมดอะสเปอร์นะครับสเปอร์กับไบรตันนะไบรตันเองตอนนี้ก็มาแบบแรงมาเงียบๆอยากจะลุ้นไป ยู ซี แอล กับเขาเหมือนกันนะครับสำหรับไบรตันต้องบอกเลยอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยแน่นอนแล้วไม่เป็น Arsenal ก็เป็นแมนซีอันดับสามเนี่ยทั้งแมนอ่าทั้งนิวคาสเซิลแมนยูสเปอร์แล้วก็ไบรตัน จะต้องแย่งชิงกันนะครับจะต้องแย่งชิงกันแต่เมื่อวานนี้ที่คุยกับเพื่อนๆในกรณีที่สมมุติใช้คำว่าสมมุติ ในกรณีที่เชลซี <laughs> เชลซี ซึ่งเดี๋ยวจะเตะ ยู ซี แอล กับเรอัลมาดริดใช่ไหมสมมุตินะใช้คำว่าสมมุติแล้วกันสมมุติว่าเชลซีไปคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้ ไปคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้โควต้าแชมเปี้ยนลีกจะเหลือแค่หนึ่ง สอง สามเท่านั้นนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นโอ้โหมันต้องเตะกันแบบเผื่อด้วยนะเผื่อเชลซีด้วยเราเขาไม่รู้หรอกเชลซีอาจจะกระท่อนกระแท่นในบอลลีกนะครับแต่ว่าในบอลยุโรปพี่แกชอบแบบมีแรงฮึดมีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเจอเรอัลมาดริดด้วยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ วูฟแฮมตันเปิดบ้านเจอเชลซีนี่แหละเป็นแมตช์แรกที่แฟรงค์แลมพาร์ดได้กลับมาคุมทีมนะโอ้แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยกลับมาก็ มีทั้งผู้ช่วยทั้งแอชลีย์โคนะครับทั้ง จอห์นเทอร์รี่โอ้โหแบบระดม reunion มาเลยนะ <laughs> ระดม reunion มาช่วยกันเป็นศิษย์เก่าเชลซีกันทั้งนั้นเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนิวคาสเซิลโอ้โหคู่นี้ก็มันนะดูซิว่านิวคาสเซิลยังแรงต่อเนื่องไหมหลังจากที่แมตช์ที่แล้วก็ออกไปชนะอะไรนะโอ้ชนะเยอะด้วยนะครับชนะเวสต์แฮมใช่ไหมอ่า ก็ดูที่ว่านิวคาสเซิลจะแรงต่อเนื่องไหมหรือว่าลูกทีมของพี่อ่าพี่พี่อะไรนะ พี่โทมัสอะไรโทมัสแฟรงค์โทมัสแฟรงค์ใช่ไหมเอ่อของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะอัดอยู่ไหมฟูลแลมเองผลงานก็ดีจะเตะกับเวสต์แฮมครับเวสต์แฮมก็ผลงานไม่ค่อยดีเพราะนั้นคู่นี้เตะกันสนุกแน่นอนเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับแอสตันวิลล่าพี่ของอูไนฟอร์มดีต่อเนื่องเลยจะเจอกับฟอเรสต์ครับฟอเรสต์ก็ต้องการคะแนนทุกคะแนนมีค่าหมดตอนนี้ส่วนแอสตันวิลล่าค่อนข้างจะสบายชิวๆแล้วนะ เลสเตอร์ซิตี้ครับรองบ๊วยต้องใช้คำว่ารองบ๊วยเจอบอร์นมัธคู่นี้ก็จะต้องเตะกันแบบเพื่อ เพื่อหนีตายอีกอะทีมหนีตายนะครับและคู่สุดท้ายห้าทุ่มครึ่งโอ้โห วันนี้นะครับเหล่า สาวกเหล่าแฟนคลับของ Arsenal ทั้งหลายคงจะต้องแปลงร่างไปเป็นนักบุญใส่ชุดขาวสวดมนต์ภาวนา <laughs> เซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโอ้แล้วก็ เมื่อวานนี้เป๊ปโกเดลล่าครับสัมภาษณ์เลย สัมภาษณ์ก่อนที่จะเตะกับเซาท์แฮมป์ตันเขาบอกว่า ไม่มีทางเลือกอื่นสำหรับทีมเขาหมายถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เหลือทางเดียวที่สิบนัดที่เหลือคือเขาจะต้องชนะรวด เขาพูดอย่างนี้เลยนะ เขาเตะตอนนี้เตะน้อยกว่าเราหนึ่งแมตช์แล้วก็มีแต้มห่างจากเราแปดแมตช์อ่ะน้อยกว่าเราหนึ่งแมตช์ตีให้เลยแมตช์นั้นให้เลยก็จะเหลือแค่ห้าแมตช์ เป๊ปเขาบอกเลยบอกว่าเกมที่เหลือเนี่ยอีกสิบแมตช์เนี่ยลูกทีมของเขาจะต้องชนะรวด นะถ้าสะดุด ไม่ว่าจะนัดใดนัดหนึ่ง เท่ากับยกแชมป์ให้ Arsenal ล่วงหน้าไปเลย เนี่ยพูดอย่างนี้เลยครับ เกมก่อนที่จะเตะกับ เซาท์แฮมป์ตันในวันนี้ ไม่มีข้อแม้อื่นคือจะต้องคว้าสามแต้มเท่านั้นเพื่อที่จะกดดัน Arsenal ถ้าเผื่อชนะคืนนี้นะครับก็จะกดดัน Arsenal โดยการที่แข่งเท่ากันแล้วก็จะเหลือห้าแต้มพรุ่งนี้เราก็จะเตะกับ Liverpool นะเขาบอกว่า วันนี้เขาต้องชนะเพื่อจะโยนความกดดันไปให้กับทีมเราในวันพรุ่งนี้นะ แต่ถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่วันนี้เราทำแต้มหล่น หมายถึงวันนี้นะ ถ้าซิตี้เหลือหนึ่ง หรือไม่เหลือแต้มเลยเขาบอกว่าแทบจะยกแชมป์ให้กับ Arsenal ไปแล้วมันมีผลนะครับวันนี้ถ้าเกิดเหตุอะไรที่แบบ ไม่ดีกับแมนซิตี้พรุ่งนี้เรากำลังใจเราจะมาแบบสุดๆเลยแล้วก็ถ้าวันนี้แมนซิตี้ชนะดูหัวจิตหัวใจของทีมเราพรุ่งนี้ในการเตะ Liverpool ว่านักเตะจะควบคุมอารมณ์ควบคุม สถานการณ์ได้อย่างไรนะครับ เป๊ปบอกเลยบอกว่าหนทางเดียวที่ซิตี้จะกลับมาคว้าแชมป์ในวันในปีนี้ได้ก็คือสิบนัดที่เหลือจะต้องชนะรวด เราก็เลยฟังแล้วก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเหมือนกับซิตี้เองนะจะกดดันมากกว่ามันก็อาจจะเป็นสองดาบนะครับอาจจะพูดกับนักเตะว่าเฮ้ยยังไงเราต้องชนะสิบนัดที่เหลือเนี่ย มันก็อาจจะสร้างความฮึกเหิมหรือ จะสร้างความกดดันให้กับนักเตะเองนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็เอาใจช่วยเซาท์แฮมป์ตัน <laughs> นะเอาตรงๆก็ต้องเอาใจช่วยเซาท์แฮมป์ตันแล้วกันนะครับว่า จะหยุดพวกของแมนซิตี้ได้ไหมวันนี้ห้าทุ่มครึ่งก็รู้กันนะครับบอลเตะเยอะมากก็คงประมาณนี้เดี๋ยวนี้ครับอย่างที่บอกครับเดี๋ยวท่านที่จะไป meeting เดี๋ยวผมจะปักกำหนดการไปให้แต่ละท่านโดยตรงเลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ TeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยครับในเม้นต์อย่างที่บอกครับพี่น้อง บางคำถามบางคำตอบบางคำถามบางข้อสงสัยเนี่ยมีหลายๆท่านเข้ามาช่วยตอบให้แล้วนะก็ ถือว่าพวกเรามีส่วนร่วมสำหรับช่องด้วยแล้วก็เป็นช่องของพวกเราอ่ะช่วยกันดูแลช่วยกัน ให้ความรู้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับก็ถือว่าเป็นการขอบคุณอย่างยิ่งและอย่างหนึ่งผมชอบมากคือพวกเราคุยกันแบบสุภาพชนที่คุยกันจริงๆความเห็นบางอย่างมันอาจจะต่างความเห็นบางอย่างที่มันอาจจะไม่ตรงกันนะครับมันมีสิทธิ์ครับมันมีสิทธิ์ในในช่องTeeHuayเนี่ยหลายคนก็ยังบอกเลยว่าปีนี้แชมป์แน่นอนแต่อีกหลายคนก็บอกว่า ยังไม่แน่ใจอีกคนก็บอกเลยว่า ยังไงก็ไม่ได้แชมป์เพราะนั้นมันออกได้หลายหน้านะครับทั้งได้ทั้งยังไม่รู้ทั้งไม่ได้เพราะนั้นความคิดเห็นมันไม่ตรงกันได้ครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแต่ว่าเราก็คุยกันแบบสุภาพชนให้ข้อมูลซึ่งกันและกันแบบนี้ ผมสบายใจถ้าอยู่กันได้อย่างนี้ผมสบายใจจริงๆของช่องนะครับเอ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับผลการแข่งขันของฟุตบอลคืนนี้นะจ๊ะ <laughs> มีความสุขในการพักผ่อนครับท่านใดที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสวัสดีพี่น้องสปลาวนะครับสบายดีแล้วก็ส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับเพราะคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันใน อี พี หน้าวัน tomorrow สวัสดีครับ